สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มาดูบรรยากาศโรงทานโรงพยาบาลเลย ประจำวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พี่น้อง 21 มีนาคม ไม่ทายนะครับ โรงทานมาแต่ไหนครับนี่นา นาดินดำ น้ำซุ่ม ปลากลมบอน ปานแคแกงห่าง ได้ยังมาครับนี่นา
ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวาน
โอ้ย สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว
<laughs>
สองหม้อสิเบิดแล้ว โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ผู้ข้างหลังสิได้บ่น้อยพ่อกูเอ้ย ตายบัดเนี้ย สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ทางหลังในใจกวยต้นเต้นต้นเต้นรถเด้อสิฮอดบ่เนี่ย <laughs> สิฮอดผู้ทางหลังบ่ละพี่น้อง โรงทานจากบ้านนาดินดำ ตำบลนาดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ขนมจีนแกงเขียวหวานสองหม้อ ขายดิบขายดี ไม่ได้เซาตีนเซามือ จะหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย สงสัยคนท้ายๆ สิได้แต่ข้าวปุ้นซื่อๆ เด้อ น้ำยาสิเบิดแล้ว
น้ำยาเบิดแล้วครับ
น้ำยาสิเบิดแล้ว อันนี้ก็สิเบิดแล้ว อันนี้ก็สิเบิดแล้ว พอนหม้อละหน่วยเก่งนี่แม่
น้อยกันนั่นล่ะ
ผู้ละน้อยบ่น้อย
เรียกนะ เรียกนักเด้น่ะ
เออ
เอาครับ
ผู้แรกหลายๆ แน่ ผู้หลังมาก็สิเบิดแล้ว
เอาก็ได้นะ ตักใส่ถ้วยเอา
สองหม้อจะหมดแล้วครับผม
ตักใส่ถ้วยก่อนเนาะ
ทำบุญในโอกาสหยังครับนี่นะ
ทำบุญให้คุณพ่อภูจ้า
โอ้ คุณพ่อของเพื่อน
พ่อของเพื่อนใช่ค่ะ
อ๋อ
พ่อของเพื่อนอยู่โคราช
อ๋อ ทำบุญให้คุณพ่อของเพื่อน อยู่โคราช
พ่อเสน่ห์ บุตรวงศ์
คุณพ่อเสน่ห์ บุตรวงศ์ เพื่อนอยู่โคราชพุ้นติครับผม
จ้า เพิ่นออกปัจจัยมา เขาก็ออกแรง
โอ้ ป๊าด เพิ่นคือฮู้ข่าวมาทางพี้แต่ เพิ่นฮู้ข่าวว่าทางบ้านเฮามีโรงทานแท้
จ้า เพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ้นนะ
โอ้
พ่อเพิ่นเสียแล้ว เพิ่นเลยอยากเฮ็ดบุญหาคุณพ่อ
โอ้ คุณพ่อเสียแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เดี๋ยวบ่ต้องไปวัดก็ได้พี่น้อง มาทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้
<laughs>
ทำอยู่วัดก็ได้ ทำอยู่โรงพยาบาลก็ได้ครับผม
ได้เบิด
ได้เบิดเนาะ
ครับ
ว่าแต่เฮา
จิตใจกันละ
ว่าแต่ใจใส่บริสุทธิ์แล้ว
ใจ
อยู่กับจิตกับใจเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คนละนิดคนละหน่อยครับผม ครับ แบ่งกันมันจะไม่เหลือถึงผู้สุดท้าย โอ้ย แต่ดีโตนผู้สุดท้ายเด้เนาะ <laughs> ผู้สุดท้ายสิฮอด ผู้สุดท้ายหัวใจ ผู้สุดท้ายจิตใจบ่ดีแล้ว หัวใจก่อยต้นเต้นต้นเต้น สิฮอดกูบ่นอ ฮอดกูบ่นอ
ใส่ขนมเส้นอยู่
อาจจะไม่ถึงคนสุดท้ายนะครับผม อาจจะได้แต่ขนมจีน เพราะว่ามันจะหมดแล้ว คนละนิดละน้อยปันกันเด้อพี่น้องเด้อ อันสิเบิดแล้วเด้อ
ได้เลย หมดแล้วครับ
หมดแล้ว สาธุครับ สาธุครับ
โอ้ พอ
สาธุครับ
นั่นไปแล้ว
สองหม้อครับ หมดแล้ว สาธุครับผม เพื่อนเพิ่นฝากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อเพื่อน เพิ่นออกปัจจัยมา แล้วคณะทางนาดินดำก็มาออกแรงครับผม สาธุครับ สาธุครับ